กราบสวัสดีคนด้วยนะครับวันนี้พวกผม Shades SPD นะฮะในวันนี้นะครับเราก็ จะมาทำอะไรดีนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเล่นแบบ ให้มัน คือหลายๆคนก็ คอมเมนต์มานะครับว่าแบบอยากให้สอน นะเดี๋ยววันนี้ก็จะ ลองนะครับลองสอนดูนะครับบางครั้งก็แบบ สอนอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับมา ก็ วิธีการที่เราจะเล่นเป็นเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องมาที่ Story Mode นะครับมาที่ Tips นะครับ แล้วเราก็จะฝึกพื้นฐาน ไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Double Boost นะฮะ WCW Boost CWW Boost นะครับก็อันนี้ หลายๆคนก็ทำเป็นแล้วแหละนะครับส่วน Snap Boost นะครับ Snap ก็คือการที่ ได้2 Mini Boost นะครับ Braking ก็คือการกด Brake นะครับ Bump Boost นะครับก็คือการชนแล้วก็เราก็กด Drift นะครับเพื่อที่จะ Bump นะ ส่วน Drift Bunch นะครับก็คือเหมือนแบบว่าเราใช้ ส่วนของรถเนี่ยกระแทกไปนะครับเพื่อให้มันกระทบแล้วก็จะไปแบบอีกทางหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็น CWW นะครับ Double Boost Snap Boost นะครับ แล้วก็ Slide Drift นะครับ Over Drift Quick Turn นะครับ ส่วนพวก Bump Boost อะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เพราะ เราถ้าเกิดว่าจะทำเวลาดีๆเราก็ ไม่ต้องชนนะครับ ส่วน Slide Drift เนี่ยหลายๆคนนะครับก็ได้ถามมานะครับ Slide Drift ยังไงนะครับให้เรามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับมันจะบอกหมดเลยนะว่าแบบอ่ะคุณทำยังไงนะครับเราก็สามารถดูวิดีโอนะครับก็ดูได้ตรงนี้นะครับ อ่ะ คือวิธีการ slide drift นะครับให้เรากด drift กดลูกศร นะครับ กด drift ค้างไว้ลูกศรนะ drift ค้างไว้ นะครับ ส่วนการออกตัวนะครับพวกอะไรพวกนี้เราโอเคแล้วนะ อ่ะ ส่วนการออกตัวนะครับเวลาเรา slide sideway นะครับ sideway นะครับเราก็เหมือนกับว่า slide drift เหมือนปกติเนี่ยแหละนะแต่ว่าแค่แบบว่า ลองทำให้มันนานขึ้นนะครับอ่ะดูนะถ้าเกิดว่าเราทำแป๊บเดียว เห็นไหม เราทำแป๊บเดียวแบบ คือยังไงอ่ะ มันไม่ได้แช่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งอ่ะเห็นไหม มันก็จะสไลด์ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา sideway นะครับการ sideway เนี่ยก็การแช่ปุ่มนะครับปุ่มไหนนะครับปุ่มลูกศรตรงข้าม ปุ่มลูกศรตรงข้ามสมมติว่าเราไปขวาเราก็แช่ขวาไปดูนะ เห็นไหม เราแช่ขวาไปนิดเดียวไม่เยอะมากนะครับ ไม่เยอะมาก เห็นไหม ไม่ต้องเยอะนะครับ คือมันจะเหมือนเป็นแบบ45องศาแต่มันไม่เชิงอ่ะเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็แบบเห็นไหม เราก็ทำไปเลยนะครับลองทำไปดูนะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็สามารถเอาไปลองใช้กันดูนะครับ ไง มันก็ไม่ยากนะลองฝึกดูนะครับ แล้วก็สามารถแบบกดรัวๆได้นะครับถ้าเกิดว่า เราอยากทำนะ มันก็ โอเคแหละบางจุดอะนะครับก็ลองมาซ้อมดูนะครับ มาในเทคนิคต่อมานะครับก็คือการ overdrift นะครับ overdrift เนี่ยเราจะใช้ตรงไหนนะครับก็พวกแบบทาง L ทางโค้งตัว L นะครับหรือว่าทางที่แบบ เป็นสี่เหลี่ยมหรือ ทางที่มันประมาณ 45 องศาถึง 90 องศาประมาณนั้น นะครับนี่ แล้วก็กดดิฟกดลูกศรซ้าย 2 ครั้งนะครับห้ามกดแช่นะดูนะ 1 2 นะครับ 1 2 เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่า over drift แล้วนะครับ 1 2 แล้วก็ให้เรากด mini boost ก็ไปเลยนะครับอันนี้คือแบบพื้นฐานมาก ส่วนถ้าติดแบบ super overdrift นะครับมันก็ ต้องลองดูนะรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะ บอกได้ขนาดนั้นแต่มันก็จะมีวิธีอยู่ นะครับก็คือการกดลูกศรก่อนแล้วก็ overdrift นะครับ ลูกศรก่อน ทิศทางที่จะไปก่อน1อย่างเงี้ย เห็นไหม คือมันก็จะแวบเดียวอ่ะสมมติว่าก่อนถึงโค้งเราก็กดสักหน่อยปุ๊บสมมติว่าโค้งนี้นะปุ๊บแล้วก็กด เป็นไง มันก็ ต้องใช้ความเร็วนิดนึงซึ่ง ตัวผมเองก็ยังทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับปุ๊บ ถ้ามันทำได้มันจะเทพมากนะครับ แต่ละคนที่เขาเล่นเก่งๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขามั่นใจใน Overdrift มาก เขาแบบเป๊ะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้เก่งขึ้นนะ เอามาดูในส่วนต่อไปนะครับ คือการ Advanced Drift ซึ่งในประเทศไทยในเซิร์ฟ Garena ไทยเนี่ยยังไม่มี tips นะครับ ให้เราได้เห็นกันหรือว่ามันมีวะ มันมีหรือยังวะ มันมีแล้วดิ มันมีหรือยังแป๊บนึงนะ มันไม่มีนะครับทุกคน โอเค ช่างมันนะครับ มา การ Advance นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะ แนะนำว่าให้ลองทำ15 องศานะครับ ลองคิดภาพดูคิดสภาพนะครับ ก็คือการกด drift กับทิศทางพร้อมกัน 2 ครั้งนะครับ 1 2 นะ ให้มันได้ 45 องศานะครับ 15 องศาประมาณไหน ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่บางคันก็ต้อง drift เยอะหน่อย อย่างเช่นคันนี้ ถ้า drift มันก็ประมาณหนึ่งนะครับ มันก็ต้อง drift เยอะหน่อย นี่ หรือว่าใครไม่ถนัดนะครับ ให้เราทำการกด drift นะครับ แล้วก็กดลูกศร2ครั้งก็ได้ ไม่ต้องกด drift แต่คือประเด็นมันคือมันจะได้แค่ mini boost เดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวไม่เต็มวงนะครับ เหมือนแบบ เราได้แค่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราทำ sideway อ่ะ มันได้แค่ mini boost เดียวนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเราทำเร็วๆ มันก็จะได้2 mini boost มั้ง ถ้าแบบเร็วๆนะ เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำช้า มันจะได้แค่ mini boost เดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเร็วๆนะครับ มันก็จะได้2 mini boost เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำ45องศาได้แล้ว มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มขั้นตอนนะครับ การกดไนโตรนะครับ ก็คือการนิ้วปาดนิ้วมาเลยนะครับ นี่ไม่ได้เปิดแบบให้เห็นนิ้วนะ เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้นะครับ ก็คือการปาดไปนะครับ การปาดเอาใหม่นะครับ ส่วนเรื่องการออกตัวเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจมันก่อนนะครับ เราออกตัวไม่ดีแต่ว่าเราโค้งดีมันก็โอเคนะครับ มีชัยไปในระดับหนึ่งนะฮะ เนี่ยการปาดก็คือเราไม่ต้องกด สมมติว่า เรากดได้แล้วเนาะเรากดได้แล้วปุ๊บ 1 2ไม่ใช่นะครับ คือเราต้อง สไลด์นิ้วมาเลยสไลด์นิ้ว มาที่ mini boost เลยนะครับอ่ะ ปุ๊บอ่ะ คือเราต้องสไลด์นิ้วมาเลยอ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับถ้าเกิดว่าละเอียดก็ลองไปดูช่อง Knoff นะครับก็จะเป็นภาพให้เราได้เห็นกันนะครับ ส่วนด่านที่แนะนำในการ Advance นะครับก็แนะนำเป็น City Speed นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่น City Speed ให้ดูกันนะครับ
Isolated eyes, a messy mind. And if they help you, I'm gonna try. Cute as hell, baby, hotter than flames. Wanna burn together in a million ways. Now let me take the lead. Know you wanna play with me. Got secrets you might wanna see, you might wanna see, you might wanna. I know I'm not gonna regret this. Wanna get reckless, put you to the test, yeah. I know I'm not gonna regret this. I wanna get reckless. I wanna get reckless. I want reckless. I wanna get reckless. Couldn't keep your poker face. Before you kept me waiting when I wanted to race. Sweet as hell, baby, you're a sugar rush. I knew you were giving temptation was craving. You love it, you hate it. Now let me take the lead. Know you wanna play with me. Got secrets you might wanna see, you might
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้มุมเรารู้การกดอะไรเงี้ยมันต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ส่วนพี่เนี่ยก็ <laughs> ยังไม่ได้เก่งถึงขั้นแบบ ที่แบบว่ารู้ทุกอย่างเลยครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเวลาก็ช้ากว่าคนอื่นเยอะพอสมควรนะครับ ก็ต้องไปลองดูเยอะๆนะพวกเก่งๆอะไรเงี้ยเวลาเข้ามุมโค้งอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูเรื่อยๆ แล้วก็ลองเอามาปรับใช้กับตัวเราดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีแนะนำเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายส่วนเรื่องรถอะไรเงี้ย รถเนี่ยจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ในถ้าการโหมดฝึกซ้อมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะสำคัญในการแข่ง นะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าเรามีรถแล้วแบบมีฝีมือที่นิ่งนะครับ แล้วก็รู้เทคนิคนะครับ ก็ คือบอกเลยว่ารถคันไหนก็ชนะได้นะครับ เพราะว่านี่ก็เคยแพ้แบบ ขนาดรถ Speed Pass รถคูปองก็เคยแพ้มาแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยแพ้นะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย